ปาเจโร่2020 นะครับ คันนี้ยกเซตใหม่ทั้งจอและกล้องรอบคันนะครับ คือของเดิมมีจอและกล้องรอบคันมาละ แต่ลูกค้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ตัวนี้เป็นจอ 2K นะครับ แรมสเปคแรม8 ROM 128 นะครับ ความละเอียด 2,000 คูณ 1,200 นะครับ สูงสุดณตอนนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันใหม่หมดเลยนะครับ ทั้ง 4 ตัวครับ เนี่ยครับ เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะตัดให้เป็นกล้องถอย และกล้องรอบคันแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก็ยังขึ้นปกตินะครับ คันนี้มีมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้นะ มีไอคอนลอยครับ สามารถกดดูภาพ ได้เลยครับ นะครับ มาพร้อมกับ โมเดลรถปาเจโร่ตรงรุ่นเลยนะครับเนี่ยครับ สวยงามมากครับ เนียนๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ เป็นกล่อง CAN bus ตรงรุ่นนะครับ เปิดประตูนะครับ รถก็จะโชว์เปิดประตูให้แบบนี้นะครับ control พวงมาลัยอะไรก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับนี่นะครับ Voice Control นี่ก็ใช้งานได้นะครับเพราะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ไปเซ็นทรัลเฟสติวัล
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลเชียงใหม่
เนี่ยครับใช้งานง่ายมากเลยครับ กดปุ่มเดียวก็สั่งการได้เลยนะครับ จะฟังเพลงหรือจะเดินทางไปไหนก็กด ปุ่มนี้ได้เลยครับ เป็นคำสั่งเสียงนะครับ ระบบเสียง DSP ใส่ซิมได้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ตัวนี้ท็อปสุดแล้วครับ ท็อปสุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ หน้าจอ 2K ไม่มีปุ่มกดด้านข้างนะครับ จะมีปุ่ม แบบนี้ให้นะครับ สไลด์ขึ้นอย่างนี้นะครับ รวดเร็วทุกแอปครับผม อยากให้ดูกล้องครับ คมชัดแบบนี้นะครับ ชัดกว่าของที่ติดรถมาอีกนะครับ สนใจสินค้ายังไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ